อ่ะคราวนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมขอเอาปากกานะครับชี้ให้ดูนิดนึงนะ ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่นะครับ รถของผมนะ สังเกตเกียร์ว่างได้ง่าย ๆเลย ก็คืออย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหัวเกียร์ อันนี้เขาเรียกว่าด้ามเกียร์หรือคันเกียร์ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรถของผมนะ คันนี้เป็นกระบะโตโยต้านะครับ รุ่นวีโก้ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกียร์ว่างนะครับ หัวเกียร์นี้นะ จะอยู่ประมาณแนวในด้านล่าง เดี๋ยวคุณเหมียวลองเอาแขนออกนิดนึง เห็นไหมโดยประมาณนะ เห็นไหมนี่คือ ด้านล่างของพวงมาลัยนี่คือด้านบนใช่ไหมหัวเกียร์จะอยู่ประมาณด้านล่างของพวงมาลัยโดยประมาณนะ นี่คือเกียร์ว่าง สังเกตอย่างนี้ก่อน แต่บางคนอาจจะถามว่าเอาแล้วรถที่บ้านไม่ใช่วีโก้จะสังเกตยังไง ก็โดยประมาณนั้นไว้ก่อน ประมาณนั้นก็คืออะไร ประมาณว่าถ้าเป็นเกียร์ว่างนะ หัวเกียร์ก็จะอยู่ประมาณแนวพวงมาลัยเช่นกัน อาจจะอยู่ขึ้นมานิดนึง หรืออยู่ต่ำกว่านิดนึง ก็แล้วแต่บางยี่ห้อ แต่โดยประมาณนะ ให้สังเกตจากหัวเกียร์ก่อน นี่คือวิธีการเช็คว่าเป็นเกียร์ว่างหรือเปล่า แบบง่ายๆก่อนนะ โอเค เช็คแบบที่สองเกียร์ว่างคือยังไง เอามือลองจับเกียร์ดูเวลา เวลาจับเกียร์นะ อ่าหล่อนในลองจับเกียร์ผม อ่า ถูกต้องเลย ผมสอนนักเรียนทุกคนนะ เวลาจับเกียร์ให้จับอย่างนี้ บางคนไม่ได้จับอย่างนี้ อ่า บางคนจับข้างๆอ่า
อืม
บางคนตัวที อ่า บางคนนี่จับจะลองจับตรงนี้ อ่า บางคนจับอย่างนี้
อืม
บางคนนะ มาจับข้างบนนี้สูงๆ โทษที อ่า บางคนจับอย่างนี้ก็มีนะครับ ผมบอกว่า หลายคนจับแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชำนาญกับแบบนั้นแล้ว แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ของผมนะ ที่ผมสอนนะครับ ผมจะให้จับแบบนี้ทุกคนเลย เพราะจับแบบนี้แล้วก็กุมมันเบาๆ กุมหัวเกียร์เบาๆนะครับ กุมแรงเกินไป เกร็งเกินไป การเปลี่ยนเกียร์ก็จะยากขึ้น เราอาจจะเมื่อยด้วยนะครับ นี่คือการจับที่ถูกต้องนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอามือออกนิดนึงนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง เกียร์ว่างคือเกียร์ที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างเกียร์สามกับเกียร์สี่นะครับ เกียร์ว่างอยู่ตรงกลางนะ ถ้าเริ่มจากว่างนะครับ เริ่มจากว่างนะ เราดันมาทางซ้าย ซ้ายสุดเลยนะครับ แล้วดันขึ้นคือเกียร์หนึ่ง จากเกียร์หนึ่งจะเป็นเกียร์สองทำไงครับ จากเกียร์หนึ่งก็ผลักเบาๆ หัวเกียร์เนี่ยนะ เขาจะกลับลงมาที่ว่างเลย โดยธรรมชาติของเขา เราอย่าไปฝืนเกียร์นะครับ เราอย่าไปฝืนหัวเกียร์คันเกียร์ พอผลักเบาๆปุ๊บจะเป็นว่าง พอว่างเสร็จปุ๊บเราก็ดันซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดันลงก็คือเกียร์สอง
สอง
นะครับ จากเกียร์สองจะเป็นเกียร์สามทำไงก็ผลักขึ้นมาเบาๆ หัวเกียร์ก็จะมาดีดกลับมาเป็นเกียร์ว่าง ว่างนะครับแล้วขึ้นตรงๆคือเกียร์อะไรครับ
เกียร์สามค่ะ
ว่างแล้วลงตรงๆจากเกียร์สี่นะจะเป็นเกียร์ห้าก็ผลักขึ้นมาเบาๆเป็นเกียร์อะไรครับ
เกียร์สี่ เกียร์ว่างค่ะ
ว่างแล้วก็ดันขวาสุดนะครับแล้วก็ดันขึ้นคือเกียร์
ห้า
ห้าจากเกียร์ห้าพักเกียร์อะไรก่อน
เกียร์สี่
พักเกียร์ว่างก่อน
อ๋ออ๋อ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเกียร์ว่างก็คือเกียร์พักแล้วกันง่ายๆเกียร์พักที่เป็นเกียร์ต่อไป
อือฮึ ค่ะ
หรือเรียกอย่างนึงคือจะเข้าเกียร์อะไรก็แล้วแต่ต้องพักที่เกียร์อะไรก่อนเสมอโอเค
เกียร์ว่าง
เกียร์ถอยหลังนะ จากเกียร์ว่างก็ดันขวาสุดแล้วก็ดันลงเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้ง่ายๆก็คือ เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองตรงข้ามกันหนึ่งอยู่ข้างบนสองอยู่ข้างล่างสามสี่ตรงข้ามกันสามอยู่ข้างบนสี่อยู่ข้างล่าง ห้ากับถอยหลังตรงข้ามกันห้าอยู่ข้างบนถอยหลังอยู่ข้างล่างหรือถ้าจะเรียกแบบหนึ่งง่ายๆคือเกียร์ที่อยู่ข้างบนคือหนึ่งสามห้าเป็นเลขคี่ เกียร์อยู่ข้างล่างคือสองสี่ อาร์ ก็คือเกียร์ถอยหลังนะครับนะครับนี่คือการ ดูว่าแต่ละเกียร์อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะเอาคราวนี้เราจะมาฝึกวิธีการเข้าเกียร์กันนะครับอ่ะเท้าซ้ายนะครับเหยียบขาให้สุดเลย เหยียบสุดนะ นะครับคลัตช์ทำหน้าที่ ส่งถ่ายกำลังนะครับ จาก เกียร์ ไปสู่เขาเรียกว่าเพลาขับ และเพลาขับก็จะหมุนเมื่อเพลาขับหมุนล้อก็จะหมุนนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆก็เอาหรือเรียกง่ายๆคือคลัตช์เป็นตัวตัดต่อกำลังแล้วกันนะครับอันนี้พอเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้โอเคนะอ่ะมือลองจับเกียร์ดูนะครับนี่คือเกียร์ว่างนะ ดันซ้าย ดันขึ้น นี่คือเกียร์
หนึ่ง
หนึ่งเข้าง่ายไหม
อืม
ง่ายเลยนะครับจากเกียร์หนึ่งนะผลักลงมาเบาๆปุ๊บนี่โอเคถูกต้องเลยคือเลยอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนที่หัวเกียร์นี้อย่าไปฝืนเขาผลักเบาๆจริงๆแล้วเขาจะดีดกลับมาเป็นเกียร์ว่างเองโดยธรรมชาติแล้วจะเข้าง่ายมากจากเกียร์ว่างนะครับดันซ้ายสุด ดันลง นี่คือเกียร์
สอง
ถูกต้องครับอ่าเหยียบคลัตช์ตลอดนะอ่าจากเกียร์สองผลักขึ้นมาเบาเป็นเกียร์ว่างอ่าว่างเลยเห็นไหมขึ้นตรงๆ คือเกียร์
สาม
ถูกครับอ่าต่อไปครับจากเกียร์สามผลักลงมาเบาๆเป็นเกียร์ว่างก่อน ลงตรงๆ คือเกียร์
สี่
ถูกต้องครับอ่าจากเกียร์สี่ขึ้นมาเป็นเกียร์ว่างก่อน แล้วดันขวาสุด ขวาสุดนะติดติดเลยนะติดขวาสุดถูกต้องครับแล้วก็ดันขึ้นนี่คือเกียร์
ห้า
ถูกต้องครับอ่ะพักเกียร์ว่างก่อนอ่าอ่าจับจับดีจับอ่าถูกต้อง <laughs> จับที่ถูกต้อง นี่คือเกียร์อะไรนะ
เกียร์ว่าง
อ่าว่างเกียร์ถอยหลังทำไมครับขวาสุดผิดไม่ใช่นี่คือเกียร์สี่แล้วไม่เป็นไร
อ้าวเหรอ อ๋อ
จากเกียร์ว่างนะถูกต้องขวาสุดนะขวาขวาสุดก็คือต้องติดเอาง่ายๆผมจะเรียกว่ากำแพงแล้วกันไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องใช้แรงเยอะเอาโทษที่จับใหม่
ต้องผลักมาก่อน อืม
โอเคนะดันขวาสุดติดกำแพงอ่าพอติดปุ๊บดันลงเลย ง่าย นะครับอันนี้คือเกียร์ถอยหลังนะผลักขึ้นเบาๆเป็นเกียร์ว่าง อ่าโอเคครับอ่าปล่อยมือออกได้นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนิดหนึ่ง สาธิตยังไงโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะสาธิตในกรณีนี้เพื่อเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วอ่ะเกียร์เนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย แต่สำคัญที่สุดคลัตช์คือเท้าซ้ายต้องเหยียบให้สุดติดฝาผนังนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือ ถ้าเราเหยียบคลัตช์สุดนะเท้าซ้ายนี่ถ้าเราเหยียบคลัตช์สุดนะครับ เปรียบเทียบก็เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือประตูเปิดกว้าง เราเข้าง่ายไหม ง่ายแต่ถ้าเหยียบไม่สุดประตูเปิดแคบเราก็จะเข้ายากโอเคนะเหยียบคลัตช์ผมทีนะ โอเคนะครับอ่าตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วนะ ผมจะสมมุตินะ ผมจะใช้นิ้วเดียวเข้าเกียร์ให้ดู นี่คือเปรียบเทียบเฉยๆว่าเกียร์เข้าง่ายมาก นี่คือเกียร์ว่างนะ ซ้ายใช่ไหมครับ ขึ้นนี่เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
ถูกต้องเห็นไหม ผมใช้นิ้วเดียวนะ จากเกียร์หนึ่งมาผลักลงมาเบาๆ เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยอย่าไปกำแน่น อย่าไปฝืนเกียร์ จากเกียร์หนึ่งนะผลักเบาๆ มา เกียร์ว่างแล้วเขาจะเด้งมาเกียร์ว่างโดยธรรมชาติของเขาว่าง ซ้ายลงคือ
สอง
จากเกียร์สองผลักขึ้นเบาๆนะนี่นี่คือผมเปรียบเทียบเฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้จับอย่างผมนะ ไม่ได้ทำอย่างผมนะ จริงๆแล้วคือครอบนี้ จากเกียร์สองผลักขึ้นมาเบาๆ เห็นไหมเขาจะเด้งมาเป็นเกียร์ว่างโดยธรรมชาติว่างขึ้นตรงๆคือ
สาม
ว่างลงตรง
สี่
ๆ ว่างขวาขึ้น
ห้า
ว่างขวาลง ง่ายๆเลย
ถอยหลังค่ะ
นะครับ นี่คือเกียร์ถอยหลังนะผลักเบาๆก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ผมไม่ได้สตาร์ทนะ ผมดับเครื่องยนต์อยู่นะครับ ก็เข้าเกียร์ก็จะง่ายขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นการ ทำให้ดูว่าเกียร์จริงๆแล้วเข้าง่ายมากอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณวันลองเข้าเกียร์ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะอ่ะเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ อ่ะลองเข้าดูนะครับอ่ะเริ่มแล้วก็รบกวน บอกผมนิดนึงว่าเข้าเกียร์อะไรอยู่โอเคนะอันนี้คือจากเกียร์ว่างนะครับเอาเหยียบคลัตช์สุดนะเข้าเกียร์เลย
ค่ะ
ถูกต้องดีครับ
หนึ่ง
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ต้องดันซ้ายให้สุดติดกับผนัง อ่าติดอ่าติดแต่ไม่ต้องใช้แรงเยอะถูกต้องเมื่อกี้เมื่อกี้ดันไม่ติดอาจจะมาเป็นเกียร์สี่แล้วอ่ะเกียร์สองแล้วนะผลักเบาๆเกียร์ว่างก่อนใช่ไหม
สอง อ๋อ ค่ะ
ฟังเลยนะอ่ะต่อครับ
ค่ะ
คือถูกต้องครับ
สาม
ต่อเลย ถูกต้องครับ
สี่ ห้า
ถูกต้องครับ
ถอยหลัง
อ่าถอยหลังถูกต้องอ่ะเข้าเกียร์ว่างใหม่ อ่ะขออีกรอบนึงแต่จริงๆเราอยากให้กำกำแบบนี้ตลอดถูกต้องกำอย่างนี้ไว้ตลอดนะแต่ไม่ต้องกำแน่นนะกำหลวมๆไว้โอเค อ่ะเริ่มใหม่ครับ ถูกครับ
หนึ่ง
ถูกครับ
สอง สาม
ถูกครับ
สี
อ่าถูกต้องเลย
่ ห้า
ถูกครับ
ถอยหลัง
ถูกต้องอ่ะพักเกียร์ว่างครับ ถ้าเป็นเกียร์ว่างแล้วนะครับ ก็ปล่อยเท้าซ้ายได้โอเคนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมบอก คุณเหมียวไปว่าการเช็คเกียร์ว่างก็คือดูจากอะไรนะหัวเกียร์ใช่ไหมครับอยู่ตรงประมาณแนวพวงมาลัยนะแต่ถ้าแต่ถ้ารถบาง
โอเคตรงตัวนี้ ค่ะ
ยี่ห้ออาจจะมองแบบนี้ยากผมจะมีวิธีอื่นอันนี้กำลังจะบอกวิธีอื่นนะเช็คเกียร์ว่างนะอ่ะเหยียบท้ายสุดนะครับ วิธีเช็คนะเอามือจับที่เกียร์ ดันไปทางซ้าย ดันทางขวา จะดันได้เยอะ จะเกียร์ดูนะเอาซ้ายใหม่
ค่ะ
หรือขวาก็ได้ ดันได้เยอะไหม
ค่ะ
โอเคทำไมทำไมเกียร์ว่าง เราถึงดันหัวเกียร์ไปซ้ายไปขวาได้เยอะเพราะ เกียร์ว่างเนี่ย ช่องเกียร์ของเขานะครับ มันจะ ยาวอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนิดนึงละเอาเราปล่อยออกมือมือปล่อยนิดนึงอ่ะผมจะให้ดู ช่องหรือทางเดินของเกียร์แล้วกันนะผมจะเรียกว่าทางเดินของเกียร์แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมจากเกียร์ว่างถูกไหม มาซ้ายก็ได้เยอะมาขวาได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
นั่นจะเห็นว่าเกียร์ว่างเนี่ยไปได้หมดเลย ทางเดินของเขาตั้งแต่เกียร์หนึ่ง ไปจนถึงเกียร์ถอยหลังเลย เห็นไหมนี่คือเราจึง จับที่หัวเกียร์แล้วโยกไปทางซ้ายไปทางขวาได้เยอะเพราะ ช่องทางเดินของเขามันยาวอ่ะสมมติตอนนี้เหยียบคลัตช์ใหม่นะ อ่ะจับที่หัวเกียร์นิดนึงดันขึ้นไปตรงๆอันนี้คือเกียร์อะไรเอ่ย
เกียร์ห้า
ไม่ใช่ ว่างแล้วขึ้นตรงๆคือเกียร์
เกียร์สาม
ถูกต้องอ่ะนี่คือเกียร์สามนะดันซ้ายดันขวาดูสิซ้ายขวา ขวา
ไม่ได้
ได้แต่น้อยมาก
ค่ะ
อ่ะโอเคเอาเอาปล่อยมือตรงนี้ออกมานิดนึง ทำไมเกียร์สามเมื่อกี้คุณเหมียวโยกซ้ายโยกขวาทำไมโยกได้น้อยเพราะเห็นไหม ช่องของเขาเห็นไหมนิดเดียวไหม
ค่ะ
นิดเดียวเนี่ยเราจึงโยกไปซ้ายไปขวาได้น้อย
อือฮึ
อ่ะพักเกียร์ว่างใหม่ อ่ะเข้าเกียร์สี่ อ่ะลองจับจับที่หัวเกียร์ดีอ่ะยกซ้าย ยกขวาน้อยไหม น้อยอันนี้คือเกียร์ว่างไหม
น้อยค่ะ ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่แน่นอนอ่ะถ้าถ้าไม่ใช่เกียร์ว่างนะเท้าซ้ายเราจะปล่อยออกจากคลัตช์ไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเท้าซ้ายปล่อยออกจากคลัตช์เมื่อไหร่กระตุกดับเลยเพราะฉะนั้นเท้าซ้ายจะปล่อยออกจากคลัตช์ได้ก็ต่อเมื่อเป็นเกียร์
ว่าง
ว่างเท่านั้นถูกต้องครับอ่ะพักเกียร์ว่าง เหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์ก่อนอ่ะพักเกียร์ว่างขึ้นเกียร์ว่างโอเคว่างยัง อ่ะโยกอ่าถูกต้องโอเคถ้าว่างแล้วปล่อยเท้าซ้ายได้ถูกต้อง
ว่างแล้ว
นะครับเราจะโยกมาทางซ้ายหรือโยกทางขวาเนี้ยโยกเบาๆแต่ อาจจะมีบางคนที่ผมเคยเห็นมานะเวลาเขาใช้เกียร์ว่างเขาทำไงไหม <laughs> อย่างนี้ไม่แนะนำให้ทำ <laughs> ชุดเกียร์ข้างล่างจะเสียหายเร็วนะครับยกแค่ซ้ายพอโยกแค่ขวาพอแค่นั้นจบ มีวิธีอื่นอีกที่เราจะเช็คว่าเป็นเกียร์ว่างหรือเปล่านะ คืออะไรอ่ะเหยียบท้ายผมใหม่ อ่ะเท้าเท้าเท้าซ้ายเลื่อนลงมานิดนึงอันนี้เท้าซ้ายสูงกว่าไปเลื่อนเลื่อนเท้าลงมาอ่าโอเคครับประมาณนี้นะขอบลงเท้าด้านบนนะอยู่ตรงขอบด้านบนของแป้นคลัตช์เหยียบคลัตช์สุดยังเอ่ย
จุดแล้วค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมบอกคุณเหมียวว่าหัวเกียร์อยู่ประมาณพวงมาลัยนี้ใช่ไหมโดยประมาณนะนี่คือเกียร์อะไรเอ่ย
เกียร์ว่างค่ะ
อ่ะ ดันขึ้นไปข้างบน อ่ะเอามือออกนะเห็นไหมอย่างเงี้ยถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ย รู้เลยว่าเกียร์ว่างไหม
ไม่ใช่
เห็นไหม หัวเกียร์จะอยู่ใกล้กับคอนโซลด้านหน้า อันนี้ไม่ใช่แน่นอนเห็นไหมเราจะเป็นต้องโยกไหม
ไม่ต้อง
นี่เห็นชัดๆเลยนะครับลดลดการโยกไปด้วยถ้าเรายิ่งโยกบ่อยๆเอาง่ายๆ เกียร์ก็อาจจะ เสียหายเร็วขึ้น นี่เราดูด้วยสายตาก็รู้แล้วอันนี้ว่างไหม ไม่ว่างปล่อยคลัตช์ได้ไหมอย่างนี้
ไม่ได้
อ่ะอันนี้คือไม่ว่างนะ แล้วถ้าผมถามว่าเป็นเกียร์อะไรบ้างเกียร์อะไรบ้างอ่ะคุณเหมียวจะตอบว่าไม่หนึ่งก็
ไม่หนึ่งก็สามหรือห้า
ถูกต้องเลยไม่ใช่สองไม่ใช่สี่ไม่ใช่ อา ถอยหลังโอเคพักเกียร์ว่าง
ไม่ใช่
ว่างยังว่างยัง
มาแล้วค่ะ
อ่าว่างแล้ว ถ้าเราดูตักตรงนี้ออกนะจะเป็นต้องโยกไหม
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
อ่าว่างแล้วปล่อยคลัตช์ได้ โอเคนะโอเคอ่ะเหยียบคลัตช์มา นี่คือว่างนะผลักลงมาตรงๆอ่าเห็นไหมอ่ะปล่อยมือออกนะเห็นไหมดูจากหัวเกียร์นะนี่อยู่ด้านนี้แล้วด้านต่ำกว่าด้านล่างของพวงมาลัยอีก
ค่ะ
นะครับ อย่างนี้เห็นไหม ต่ำกว่าด้านล่างของพวงมาลัยใช่ไหมอย่างนี้เกียร์ว่างไหม ปล่อยคลัตช์ได้ไหม
ไม่ได้
อ่านี่หัวเกียร์อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ
จะเป็นเกียร์อะไรบ้าง
เกียร์สองกับเกียร์สี่ค่ะแล้วก็เกียร์ถอยหลัง
ถูกต้องแต่ถ้าตอนนั้นรถเรากำลังเดินหน้าอยู่ไม่ใช่เกียร์ถอยหลังแน่
ค่ะ
ไม่สองก็
สี่
โอเคพักเกียร์ว่างใหม่ อ่ะปล่อยคลัตช์นะ